โยมจันตา โยมจันตา ปองจันนะ อายุเท่าไหร่ละ อายุกี่ปี
87 88สมัมเดี๋ยวเนี่ย
87 88นะ
87แล้วไป
เลอ
ประมาณ88เดี๋ยวนี้
ยังเดินได้นะ ยังปลูกผักอยู่ ปลูกผักอยู่โอ
เจ็บเอว
้ อ๋อเจ็บเอวนะ อ๋อ
แล้วก็คอย
ค่อยๆย่างค่อยๆย่าง อายุ87นะ87 88
บางคนเนี่ยบ่ได้แล้วนะ
โยมยัง ย่างได้ค่อยๆย่างนะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โยมจันตาอันนี้บล็อกโคลี เนี่ยโยมปลูกเอง อายุ88ปี แต่ก็ยังปลูกผักได้อยู่ ยังแข็งแรงนะ เนี่ยปลูกก็เยอะนะ ปลูกได้เยอะนะเนี่ย อันนี้ผัก นี่ก็กินได้ ผักชีผักชีฝรั่งผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง ปลูกแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้อง ปลูกเยอะ อ๋อ ยังมีเยอะเลย แข็งแรงนะป่ะ